โอเคครับก็สวัสดีคนทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปลอมตัวเป็นไก่ไปสุ่มทีมไต่ rank Grand นะครับ อี พี นี้ก็ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ อี พี นี้ผมจะใช้ skin ปืนที่แลกฟรีได้นะครับ ผมจะไปแลก skin ปืนก่อนนะ เอ็ม พี ไฟว์ อ่ะผมจะแลกเป็นอันนี้แล้วกันนะ ลั่นสองแล้วก็ระยะหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วแหละ ฟาร์มาสผมก็จะแลก skin นี้นะครับ อัตราการยิงสองแล้วก็ damage หนึ่งนะ จะลองเล่นดูนะครับ ว่ามันเล่นดีหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ skin ปืนเลยนะครับ จะใช้ skin ปืนที่เขาแจกฟรีแล้วกันนะ อันนี้ที่ผมแลกมาแล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ skin ลูกซองผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้ skin ปืนที่แลกฟรีได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับ ผมจะสุ่มทีมเล่นนะครับ ลุยเลยครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมขอแนะนำเพจนี้เลย MARU SHOP มีบริการเติมเพชร ฟรีไฟแบบ ยู ไอ ดี และ Mail Pass สะดวกรวดเร็วการันตีความปลอดภัยมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับ และร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอ้ย
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมละ คลิปนี้ผมก็จะเล่นแบบไม่เปิดไมค์นะครับ เพื่อนเราจะโดดไหนเนี่ย เฮ้ย
ทีมเดียวกับเจ้าบ่
เพื่อนไม่โดดอ่ะ
เออ
เฮ้ย แล้วเพื่อนจะโดดไหนเนี่ย
อ้าวโตไปแล้วนี่
คนจะหมดแล้วเนี่ย ออกไปตรงนี้โอเค
ลงนี้แล้วนี่โอ้เขาเหยียบพื้นแล้ว
ชิปหายแล้ว ไม่รู้จะโดดไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ตรงนั้นก็มีตัว ตรงนี้ก็มีตัว ไงก็ต้องลงแล้วแหละ
เดี๋ยวมันเปิดไมค์วะวะเดี๋ยวเปิดไมค์วะวะ
เฮ้ยสวย ผมได้โทก้อนเฉยว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เดี๋ยวเล่นโทก้อนกับไอ้นี่แล้วกันนะ โทก้อนกับพามาแล้วกัน เฮ้ยมีตัว โดนหัวแล้ว เฮ้ยตรงนี้ก็มีตัวว่ะ ดาว เขาน่าจะโดดนะ
มันสุ่มสุ่มทีมแบกแบกมากับลงคลิปแล้วเป็นได้ที่หนึ่งนะ
อุ้ย ชิบหายแล้ว กี่ตัววะเนี่ย โอ้โห ซอง ซองควงเลเวลเจ็ดด้วย
มายิงอยู่นอกอยู่อ่ะ
น่าจะโดนโถมแล้วแหละตอนนี้ผมเนี่ย ถอยก่อนดีกว่านะ เอ๊ะไม่รอดวะ อยู่ไหนวะมองไม่เห็นน่ะ ขอโทษนะครับ เหมือนจะไม่มีตัวนะ ตรงนี้น่ะ ขอบคุณนะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยวโดดตรงนี้ดีกว่านะ ขอบคุณนะครับเฮ้ยเสียดายแบบเมื่อกี้เนี่ย อุตส่าห์ได้โทก้อนมาแล้ว เพื่อนน่าจะยังไม่ฟาร์มนะ
มันเจาะยิงไผเอาบ่ห่านี่วะ
อุ้ยตรงเพื่อนมีตัว ดาวปะ ไปช่วยนะครับโอเคล้มละ
โอ้พอดีมันดาว
แล้วเพื่อนก็โดนว่ะ
ดาวตัวดาวห่านี่มันมาทุกท่านเลยใช่
เฮ้ยเจ็บแล้วน่ะสวย สวยครับผม มีกี่ตัววะ
ลงเอามันคืนนี่
ให้มันอ้อมวะ นะ
สวย
มาเพื่อนมาเปิดมา ไม่เปิดปะ
โอ้ของแท้เลย สวยหลายเพื่อนสวยเลยโป้เราตึงขนาดเลย
มา
การสวยชกเก่าดีกว่า
เจอซองส้มก็ไม่หวั่นหรอก เพราะปืนใบสั่นมันแรงนะครับ ก็ไม่กลัวนะ ซองส้มเนี่ย มีฟาร์มาส ฟาร์มาสกับโทก้อนว่ะนี่ก็ต้องจัดแล้วแหละ ก็เดี๋ยวผมจะไปชุบเพื่อนก่อนนะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวไปชุบตรงนี้เลยดีกว่า เพื่อนตายไปสองอุ้ยมีคนโดนกับระเบิดด้วย ร้อยห้าสามตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ตู้อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างในนี้ใช่ปะ จำไม่ได้อะ จำไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะผมไม่ค่อยได้มาแถวๆนี้นะ ไม่ค่อยได้มา ซื้อชิปดีกว่า นี่แบตก็จะหมดละโอเค ประมาณเวลสามละ เพื่อนตายตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีตัว ตัวเดิมนี่หว่า เขารอหลอยอยู่น่ะ อยู่อย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ลงจ่อยลงจ่อย มีตัวแล้วเปล่านอกวง ขอบขอบวงเนี่ย คนชอบมานะแถวๆนี้เนี่ย ตอนนี้ผมก็เพิ่งได้มาสี่คิวเองอะ เกมนี้ผมจะยิงถึงสิบคิวแล้วเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยตรงตู้ ยิงไม่ได้ปะ ดาว อยู่หลังตู้นะ
หมู่เฮานี่แรงแกนปลอมตัวมาบ่จัก
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อน ไม่ได้ปลอมตัวมา โอ้โหไอ้วอลแข็งด้วย ไปดีกว่า เฮ้ยบนก็มีตัวว่ะ เฮ้ยฝั่งนี้เต็มเลยเนี่ย เฮ้ยเบอร์สี่ก็เอาจัด
มันวาย
ปัญญาอยู่นะ
มาทานบ่
ครับ
เออ เออปาทุก สักเห็นแต่เดียวนึก มันมีคนยิงมันจากยิงอยู่ใส่เอาบ่เห็น
อุ้ย ผมจัดเลยเพื่อนใจเย็น
อ้ายมันลงไหมบ่อ้ายบ่
มันลงไว
คือบ่มี ของเลยวะ
นะ
เนี่ยมันมีปืนด้วยนะ
เอาไปคนไหน
นะ
ไม่ใช่
คือขึ้นหวยวะอ้ายวะย้ายติงเร็ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิเพื่อน
ข้างหลังข้างหลังไอ้ไอ้บัวเจ้าเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนู่นแล้วว่ะ
เอ้าถูกเก้าด้วยเนี่ย
ยังไงเลย ใช้มัน
เอ้าไอ้บัวเจ้าเนี่ย
ไปไหนแล้วเนี่ย น่าจะตายแล้วแหละ โดนตีบน
โอ้มาเลยเหรอวะ
เอ้าเจ้าบ่เห็นสิเฮายิงจริง
เยอะนะเนี่ย ชิบหายแล้วผมจะรอดแล้วป่ะเนี่ย
แรงแกนปลอมตัวนี่
เขาไปนู่นแล้วโอเค ในบ้านก็มีตัว หลังผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เขาน่าจะมีสไนนะ โอ้โหวง วงก็ทำร้ายกันเกินอ่ะก็ต้องวิ่งเข้าวงอีกโอ้โห จะเจาะไม่ได้เฮ้ยสวย โดนตัวเอง <laughs> โอ้โห เฮ้ยมันมีตัวมาชาร์จว่ะ มาดิเพื่อน
Killing spree.
มาดิ
โอ้จะเฮาดอกนี่ ดอกนี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรู้ผลเดี๋ยวจะรู้โอ้ตึงขนาดเลย แกนปลอมตัวเลย อืม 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 อืมอืม
โอ้โหเสียดายว่ะ
โอ้ ยหน่อยเดียว
มันช้าเกินอ่ะ ชักแม็กเนี่ย โอ้ พลาดจัด ขอโทษนะครับเพื่อน ที่พาที่หนึ่งไม่ได้นะเกมนี้เนี่ย
เลยแรงแกนปลอมตัว
ผมจะไปเล่นอีกตาก็ไม่ได้นะ ดูแบตดิ เหลือสิบหกแล้วเนี่ย มันไม่พอละ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อนะครับผม ผมจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ขอโทษนะครับที่พาที่หนึ่งไม่ได้นะตี้เมื่อกี้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อนะครับผม บ๊ายบายครับ